สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราอยู่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับแรงและการเคลื่อนที่นะครับ คราวที่แล้วที่เราเรียนไปนะครับเราจะเรียนเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกมวลและน้ำหนักของวัตถุนะครับแต่ในวิดีโอนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องของมวลของวัตถุนะครับที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นั่นเอง มวลของวัตถุนะครับที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะครับในชีวิตประจำวันเรานะครับเราเนี่ยออกแรงกระทำต่อวัตถุนะครับทำให้วัตถุนั้นมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างเช่นการออกแรงผลักประตูให้เปิดออกการลากเก้าอี้การหยุดรถเข็นนะครับซึ่งขนาดของแรงที่เราใช้ในการกระทำให้วัตถุนั้นเนี่ยจาก หยุดนิ่งนะครับให้เคลื่อนที่หรือจากเคลื่อนที่ให้หยุดนิ่งนั้นเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุนะครับ ก็คือปริมาณของเนื้อวัตถุชนิดนั้นๆนั่นเองนะครับถ้าเราต้องลากเก้าอี้นะครับที่มีมวลมากขึ้นนะครับหรือลากเก้าอี้ให้เร็วขึ้นเนี่ยเราจะต้องออกแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อออกแรงกระทำที่เท่ากันนะครับต่อวัตถุที่มีมวลต่างกันนะครับ วัตถุนั้นน่ะจะเคลื่อนที่ได้ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับโดยวัตถุที่มีมวลน้อยกว่าจะสามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่านะครับวัตถุที่มีมวลมากเนาะ เนื่องจากวัตถุที่มีมวลมากนะครับจะมีการต้านการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะครับได้มากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยนั่นเองนะครับทีนี้มวลนะครับมีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วย โดยวัตถุที่มีมวลมากนะครับจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากนะครับแล้วก็จะทำให้หยุดได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือวัตถุที่มีน้ำหนักเบานะครับ อย่างคราวที่แล้วเนาะที่เราเรียนไปนะครับวัตถุไหนที่มีมวลมากนะครับแรงดึงดูดของโลกจะกระทำต่อวัตถุที่มีมวลมาก นะครับมากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเราจึงรู้สึกว่าวัตถุที่มีมวลมาก มันจะรู้สึกว่ามันหนักนะครับมันหนักมันมีน้ำหนักเยอะนะครับกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยนั่นเองนะครับทีนี้ การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับขึ้นอยู่กับปริมาณของมวลนะครับของวัตถุนั้นๆนะครับถ้ามวลของวัตถุนั้นมีมากน้ำหนักมากนักเรียนจะต้องออกแรงนะครับหรือการใช้แรงในการกระทำต่อวัตถุนั้นๆเนี่ยมากด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าวัตถุนั้นมีมวลน้อยนะครับก็คือมีน้ำหนักที่เบานะครับนักเรียนก็จะใช้แรงกระทำต่อวัตถุนั้นเนี่ยน้อยลงไปด้วยนั่นเองนะครับ เรามาดูภาพตัวอย่างนะครับ คำว่ามวลนะครับพูดง่ายๆก็คือมันคือปริมาณของเนื้อวัตถุนะครับซึ่งมีผลต่อความยากง่ายในการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเอง วัตถุนะครับที่มีมวลมากจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยนะครับเพราะว่ามันจะเกิดแรงต้านนะครับ อย่างที่เรารู้เนาะว่าวัตถุที่มีมวลมากนะครับถูกแรงดึงดูดของโลกเนี่ยกระทำได้มากฉะนั้นมันจึงจะเกิดแรงต้านในการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นๆมากตามไปด้วยนั่นเอง นะครับ มวลของวัตถุนะครับนอกจากจะหมายถึงปริมาณของเนื้อวัตถุ นั้นๆแล้วนะครับยังหมายถึงการต้านการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นๆด้วยนั่นเองนะครับ เรามาดูในรูปตัวอย่าง2รูปนี้นะครับ ในรูปนะครับเขาใช้มือแค่มือเดียวนะครับในการเคลื่อนที่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ วัตถุ รูปแบบเดียวกันนะครับก็คือเป็น แก้วนะครับเป็นแก้วทดลองนะครับซึ่ง ในแก้วนี้จะบรรจุเนื้อวัตถุได้ทั้งหมด100มิลลิลิตรนะครับ แต่รูปด้านซ้ายกับรูปด้านขวาเนี่ยถูกบรรจุเนื้อวัตถุที่ไม่เท่ากันนะครับ รูปด้านซ้ายนะครับ เนื้อของวัตถุที่ถูกบรรจุเข้าไปในแก้วนะครับอยู่ที่ประมาณ20มิลลิลิตรนะครับ แต่ด้านขวานะครับเนื้อวัตถุที่ถูกบรรจุลงไปในแก้วมีมากกว่า80มิลลิลิตรนั่นเองนะครับฉะนั้นปริมาณของเนื้อวัตถุนะครับ ในแก้วทั้งสองใบนี้ไม่เท่ากันนะครับและมวลก็ไม่เท่ากันนะครับมวลทางฝั่งซ้ายนะครับจะมีมวลน้อยกว่านะครับก็จะถูกแรงดึงดูดของโลกกระทำได้น้อยกว่านะครับมันจึงมีน้ำหนักเบานะครับส่วนด้านขวามือนะครับมวลของวัตถุหรือปริมาณเนื้อของวัตถุเนี่ยมีมากกว่า80นะครับ80มิลลิลิตรเนาะ ฉะนั้น แก้วด้านขวานะครับก็จะมีน้ำหนักนะครับมากขึ้นตามไปด้วยเพราะถูกแรงกระทำของโลกนะครับแรงดึงดูดของโลกเนี่ยกระทำให้มันมีน้ำหนักมากขึ้นนั่นเองนะครับมีแรงต้านในการเคลื่อนที่มากขึ้นนั่นเอง ทีนี้ การทดลองในรูปนะครับก็คือเขาใช้มือมือเดียวนะครับในการดันวัตถุในการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ เขาจะออกแรงกระทำต่อวัตถุนั้นไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับเพราะว่าวัตถุมีน้ำหนักเบานะครับมีมวลน้อยสามารถออกแรงแล้วทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่หรือมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ง่ายนั่นเองแต่ทางขวามือนะครับ วัตถุมีมวลมากนะครับถูกแรงดึงดูดของโลกกระทำต่อวัตถุนั้นให้มันมากให้มันมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับฉะนั้น การที่เขาจะเอามือดันนะครับเดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยเขาจะต้องออกแรงกระทำต่อวัตถุนั้นๆมากตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ